สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile ครับผมเจนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับมากันในตี้สี่ไปดูเราโดนกระทืบกัน Let's go วู้ มา
มีเสียงดู
ไปเราไปโดนตีนกันเถอะ
มีเสียงดู
จะมีเสีย
เฮ้ยเสียงมึงดูยันยานเนี่ย
งยานเหมือนนมมั้ยป่ะ
โอ้พี่เต็มมันตึงอยู่แล้วตัวนี้
เฮ้ยเกินเนี่ยเลยฮะ
เนี่ยอาจารย์หนุ่ม
จังไรจังละ
หนุ่มนุ่มหนุ่มนุ่ม
คิดดูดิพี่ เพื่อนผมมันมีอารมณ์กับ skin ใน RoV พี่
โอ้โหโคตรจังไรเลย เฮีย มีใครบอกว่ามันชอบเพื่อนพี่เหมือนกันมันชอบไปซูมอ่ะแล้วมันบอกอีลูเมียตึงสุด โคตรเฮียเลย
มัน โอ้โหยัดขี้เขียนอะไรวะวันเอสอะไรวะนะ
อะไรวะน่ะทำไมมันตั้งชื่อดีๆกันไม่ได้วะ จีรายุทธ
คิดไม่ออกพี่ไอเดีย ไม่มีไอเดีย
เฮ้ยระเบิดใครวะ
ไม่รู้พี่เอ้ยจะโดนพวกกันเอง
ใครยิงอะไร ใครยิงอะไรเล่น
แผนยิงทัมเปอร์เล่นหรือเปล่าพี่
อีกแล้วอีกแล้ว เออ เชี่ย
ทำไมแค่กระสุนเยอะจังวะ
เห็น กราฟิก ultra นี่มันสุดๆจริงๆเลย AT เขายิงไม่หยุดเลยนะ
ลอง
กูโดนมัวแต่ดูกราฟิกบอทยิงตายฮาเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ใครจับโดนติดอ่ะ
เฮ้ย ใครจับโดนเลย เฮ้ย
โอ้ holy shit man โอ้เจ็บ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 
ใจเย็นพี่ใจเย็นเย็นแป๊บนึงแป๊บนึง
ไป แล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าแล้วมินทำไมมินเสียงไมค์บั๊กหรือยังไงเนี่ย ไม่มีเสียงเลย
ตัวอาพี นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
อยู่ข้างหลังอ่ะ
เสื้อสีเขียดด้วยหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยตัวนี้หมดเลย
นี่แน่หมดตี้ไป หมดตี้ไปให้ลวกไส้
เอาใช่
มันมา มันมา24ใช่ไหม โอ้ผมเป็นศพอยู่คนเดียวเลยอะไรครับเนี่ย
มาของมินด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บเพิ่งไปเก็บของเขาไม่ได้ไม่ได้
ไม่หย่ำเลย
ไอสัตว์เดินผ่านกล่องก็จะเก็บให้อย่างเดียวเลยเวน
ลาย ลาย
ไอบิลีฟไอเคนไฟ
ลอยแล้วอยู่
นี่แน่เอ้ยเดี๋ยวไอ้ดอกทับตาย
โอ้ย
เอ็นออกเท้า
ไอ้ดอกทับตายไอ้ดอกทับตาย
สุดท้าย สุดท้าย
ใจเย็นๆโอ้
สุดท้ายโดดเอาทับหัวเรียบร้อย
เอาตายเรียบร้อยชน
อะไรวะ
อย่านะอย่านะน็อกได้
กันเอง ตายอีกตายเลยเอา โอเคไม่นานไม่นาน
อะไรวะ
ลงได้ลงได้
ไม่นานไม่นานแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอ้ยโหมา
เฮ้ยภูมิเตรียมตัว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 
ใจเย็นเย็น
มาไหมจัดมาไหม
ยืด
โดน
คนขึ้นแล้วพี่คนขึ้นแล้ว
โดน โดน
แล้วโดนแล้ว
โอ้ยแม่งทิ้งฮอใส่เรา
เลยเล่นเลย
มาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยรถไฟฟ้า
สวยรถไฟฟ้าล่วงไปแล้ว รถไฟฟ้าบอดจับ
ตายแล้วพี่
พี่ข้างหลังข้างหลังตรงโหลดเอาตรงโหลดเอาตรงโหลดเอามีตัว
โอเคโอเค
มันจะ
ขอบคุณครับล่วงไปแล้ว
คิด
มาแทน
เอาหลุดเอาหลุดเอาหายหมดแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ดิงโก้ นี่แหละจากตรงนี้แหละ
เฮ้ยลุกลุกล้อมล้อมเลยล้อมเลย
ไป
ในโบสถ์อะนี่นี่ นี่
แล้วข้างหน้า
แม่งวับ
หาย
ไปไหนวะ
หายตัวนี่มา
ไปนู่นแล้วพี่
เฮ้ยมีตัวมีตัว
มันออกไหนวะ โอ้โอ้
เฮ้ยมันเอาระเบิดใส่กันเลยเว้ย ใจร้ายจัด
เชี่ยมันติดเที่ยเลยน่ะ
AT นี่ไง AT มาแล้ว
เฮ้ยมันประชิดแล้วนี่หว่า
นี่ไงแก๊ง
มันประชิดแล้วพี่มันประชิดแล้ว
AT นี่ไง ถ้าไม่ไหวก็รีบถ้าไม่ไหวก็ถอย
ถอยขึ้นมาเล่นตรงนี้พี่
ไปพี่ถอยดีกว่า
ถอยขึ้นมาเล่นมุมนี้ดีกว่า
เฮ้ยแม่งมาแม่งมา
เดี๋ยวผมปั๊มก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยเกือบตายแล้วมันเกือบตายแล้วหรือว่ามันล่อให้เพื่อนมันมาโดกูวะ
มาเลย ปั๊ม
AT ตาย
แตกเรียบร้อยสวยพี่มันคนละตี้พี่มันไม่ได้มีแค่ตี้เดียวคนละตี้
สวยสวย เอาเหรอแล้วใครวะมันซัดปาระเบิดใส่เราอยู่เนี่ย
มี KS KS อันนี้เคน KS คนละตี้
ไอ้เหี้ย
นู่น
คนละตี้กัน
กูไม่น่าเปิดกราฟิกสูงเลยเหี้ยมองเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลย
น่ารักชิบหาย รถเป็นกระดาษเลยพี่ขวา
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลงมาแล้วลงมา
ไอ้เหี้ยยิงมันไม่โดนแล้วกูเป็นไรวะ จะตายอยู่แล้ว
ลงลงลง
สวย
ตัวไม่ร่วง ข้างหลังพี่อีกตัวนึงข้างหลังพี่อีกตัวนึงตัวสีขาว
ลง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 
ยันที่มันปาระเบิดยัดเราเอ้ยภูมิโดน
โอ้นี่ไงโอ้โห พี่ไม่อีกตีหนึ่งไม่ใช่แค่ KS แล้วมีอะไรอีกไม่รู้เนี่ย IP อะไรของมันเนี่ย
RIP
เอาพี่ชาร์จเลยพี่มันก่อนมันแตกเรียบร้อยแล้ว
ขาด มันอยู่ไหนวะ
ผมรอไหมละ
โหพี่ไม่น่าเปิดกราฟิกเต็มเลย
ผมรอ
อืม
หลังเลยนะพี่เดี๋ยวไม่มั่นใจก็ชุบก่อนก็ได้ใจก็ชุบก่อนก็ได้
ไอ้เคียเอ้ยมันเดินไปบ้านแล้วมันเดินหนีไปแล้ว
ผมวิ่งมาแล้วผมวิ่งมาแล้ว
ตัวไหนตัวไหน
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง สวยภูมิขอบใจ แจ๋ว
ลงละไอ้นี่แหละไอ้ตัวนี้ที่ยิงผมตัวนี้แหละ
ไอตัวนี้ไง ยิงแล้ววิ่งไอลวกไส้ได้ไหมก็เล่นได้
แหมมันหนีมาอย่างนี้เลย
AT มันยังไม่ตายนะมันยังไล่ยิงคนอยู่เลย
มันนั่นไงพี่มันยังไอ้ตัวนั้นผมยิงไปมันนั่นไงมันตายแล้วแต่ว่าเพื่อนมันยังอยู่
โอเค โนบิตะล่วงไปแล้ว โอเค
แตกเลย
เฮ้ยมันอยู่บนแท้งน้ำมันอยู่บนแท้ง
ไม่ให้ เอ้ย
สองตัวพี่มีสองตัว วางสองตัว
โอเคล่วงไปแล้ว
เดี๋ยว
ข้างหลังก็มา
อะไร
โอ้ยทำไมมันมาเยอะกันจังวะพี่
ข้างหลังอย่ามาห้าวกับพี่ไอ้นอน
เฮ้ยลวงลวงลวงเฮ้ยโอ้พี่ตะในสองตัวนั่นหลังเลย
เสร็จแล้วพี่หลังเสร็จแล้ว
โอเคโอเค สวยเอ้า
โอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอะไรวะ
แตกเอ้ย
โดนตรงไหนอะ
โดน XPR พี่โดน XPR
เฮ้ยมีหมาด้วย
เข้า ไม่ต้องเข้าวงแล้วพี่เราต้องเข้าวงแล้ว
แม่งเอ้ยมันเล็งมามันออกมาโผล่ดูเราอยู่ด้วย
หายตัวใครหายตัวจ๊ะ
เรียบร้อยสวยสวยแทนสวย
สวยเอา
น้องน้อง ลงมาจากเขาแล้วพี่
มันลงมาแล้วมันลงมาเนี่ยมันลงมาสามตัวเลย
โอเคโอเค
หน้าพี่เลย
อุ้ยเหี้ยเจ็บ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 
โอ้โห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 
ในบ้านก็มีอีกตายแล้วกู
พี่ดวงดีได้เนี่ยไม่ล้มอ่ะ
รอสักครู่รอสักครู่เดี๋ยวรอสักครู่
จังหวะเมื่อกี้ นี่พี่ XPR สองอยู่
ไอ้จ้างใจเย็นมาก
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยกูโดนสไนอีกแล้วกูโดนระเบิดด้วย
ไอ้เหี้ยโคตร อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหาตัวไม่เจอว่ะ
ในข้างหน้าพี่
เออขอบคุณโอ้ยตายแล้วแม่งมีหมาอีกเอ้ยสวยพี่สวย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 
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
กูล่วงเลย
มันวิ่งมาโล่งๆเลยโง่เอ้ยพี่มีขวามีขวาพี่อีกตัวนึง
ล่วงดิ
โอเคครับ
อันนั้นน่าจะตีแจมเลย
สามก่อนก็ได้
โอเคโอเค รอสักครู่รอสักครู่
ข้างหน้ามีอีกนะมันจะมีตัวไอ้ที่ใช้ไอ้ XPR อยู่อะ
โอเคโอเคผมหาตัวมันอยู่แป๊บนึงนะสักครู่สักครู่อ้าวนอนอะไรตรงนี้ไอ้หนุ่ม
นี่ไงใครมานอนล่วง
อันนี้ไง
เนี่ยผมยิงไอ้ตัวนี้นี่หว่า
เรียบร้อย <laughs> มันต้องมีงูพม่าแน่เลยพี่
ที่เลือกไม่ถูกเลย เอาล่วงเอาล่วงเอา
มีร่วงตัวพี่
เข้าวงไปทางหินนะพี่
ฆ่ามันก่อนเลยฆ่าได้เลยเนี่ยจังหวะนี้
หายละพี่แม่งอะไรเนี่ย
XPR พี่จังหวะนี้
วงไม่เป็นใจ
พี่ระวังซ้ายเปล่า
ยิงเลยพี่เอาสวย
มีลงมาพูนตัวหนึ่ง
เจ็ดขี้
ซ้าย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 พี่ซ้าย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมตายแล้วพี่เจ็ดขี้ไม่เทียมพี่สไนพี่
วู้ฮู้
ไม่เทียมมันคนละที่แล้วยิงได้ก็ยิงเองเอ้ยเอาเหรอเอาพี่นี่มาเอานั้นเช่นเอางงใครเป็นใคร
ต้องหลาวจังหวะนี้ แง่
ไอ้สัตว์โอ้ยหมาใครวะ
ไอพี่มีหมา
เออพี่ในบ้านพี่ไอในบ้านนะพี่
แฮนอยู่ แทนตายไปแล้วพี่แทนตายแล้ว
ไอห้องน้ำห้องน้ำเลยพี่
1-1แล้วพี่1-1 แล้วพี่
เออ หนึ่ง
วู้โอดมัน
ไม่ใช่ใครเป็นใครวะเมื่อกี้ผม
โอ้โห
โง่ตัวสูงมันใหญ่
ไอ้เหี้ยโคตรเละเทะเลยตอนนี้แม่งยิงกันมั่วเลย <laughs> ของผมมันสายพลุงพลังไง
ดาวไม่เดินเลยพี่
ด
ดาววน
อยู่ที่เดิม
าวมีไว้เบิ่ง
เอาไว้วนอยู่ ใช่พี่ดูอย่างเดียว
สาวเยอะฝืน
<laughs> ไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ได้ก็ลงมาสิพี่
เยอะไหม
พี่โดดแล้วพี่โดดก็โดดแล้ว
โดนกอแตกกอแตกกอแตก เรียบร้อยอย่าห้าวกับพี่
ตาย
เป็นนิกกี้อะไรไม่รู้พี่
ไม่ใช่น้อยหรอกพี่
อย่ามาห้าวกับพี่
เล่นอะไร
เออไอ
ไอ้น็อต
ไม่ได้
เทียอะไรมัน
พี่ตามถึงที่ไอ้น็อต
เนี่ยพี่เอลทีเจ
เฮ้ยมันมีมัน
ตัดสินใจว่าจะจับสไนหรืออะไรก่อนดีเอาเป็นว่าจับเออาก่อนแล้วกัน
ช่วงกำลังคิดเยอะ
<laughs> ไปเราไปเอาอีกลูกนึง
ช่วงกำลังคิด
นู่นเลยพี่โดดเอาเลยมาแต่ไหนกันไม่รู้ไม่
มาเก็บก่อนไป
เน็ตหลุด
อ้าว ฮัลโหลมิน ฮัลโหลสะกิด <laughs> แทนสะกิดตะกระเด็นเลย ฮัลโหลมิน อ้าวมินหาย
อะไรอ่ะรับเกมเด้งเอาเรียบร้อย
อ้าว อ้าว เกมเด้งเหรอ จบแล้ว พอแล้วเอ้ย โอ้โหโอเคชนมินขึ้นไปอยู่บนหลังคาเลยทีนี้เอา เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเขาชนขึ้นไปอยู่บนหลังคาอ๋อ โดนเลย
อ๋อ
โดนเลย
พี่มินร่วง
ตายแห้ง
ตายเลยแล้วกูจะขึ้นไปช่วยยังไงวะ
อยาก
ครับผม
อาบแล้วพี่
เอ้า เหี้ยแล้วขึ้นไม่ได้
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวมินรอสักครู่ผมหาวิธีขึ้นข้างบนก่อน
อ้าว อ้าว
มันมีตีนเต็มเลย
มันขึ้นยังไง
ใค
เจน
รก็ได้ขับรถไต่ขอบนี่มาให้หน่อยดิ
มันมีตีนอ่ะลุงเจน
โอ้ยสู้มันเถอะสู้ไปเลยอย่าไปกลัว มีเสียงตีน
เจ้าจับมีดไปจิ้มกันซะแล้ว
แล้วกูจะขึ้นยังไงวะกูจะไปชุบเดี๋ยว
ไปจิ้มกันเลย เดี๋ยวนะ
รู้เอาเรื่อง
เอ้ย เดี๋ยวพี่อะไรวะเนี่ย
มัน RPG หรืออะไรเทคอะ
เฮ้ยมีตีนอยู่ข้างหลังภูมิมีตีนอยู่หน้าพี่ภูมิมีตีนอยู่หน้าพี่
ยิงโอ RPG ว่ะ
รัว
ร้อย
เฮ้ยเฮียถือ
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่มีคนโดดลงมาใหม่อ่ะ
มีด
อะไร
มันโดดลงมาใหม่อ่ะ
ใครวะเนี่ย สงครามโลกนี่ป่ะ
โดนขอบคุณ88เป็นญาติกับมาเก๊า88
เออญาติด้วยกัน
โอ้
ล่วงอีกหนึ่ง
โดนยิงโดนยิง
ล่วงเร็ว เอาล่วงเลยสวย
ล่วงไปอีกหนึ่ง ไหนมีญาติมาเก๊าอีกไหม
ไป
มีพี่ญาติมาเก๊าหรือเปล่าตรงฟาร์มอ่ะ
ขวาซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
เอาล่วงตายอย่าให้มันข่มเรา
ใครเมื่อกี้อยู่หลังเนิน
เราต้องข่มในพวกบ้านหน้าบ้าน
ก่อแตกไม่ตาย
มันจะขับรถหนีแล้ว
ไอ้เหี้ยขาดเม็ดเดียวโอ้ยกู ไอ้เหี้ย DL
ไม่พี่ซ้ายไม่
คิวกระสุนสตันว่ะใครปาหมามาวะ
แป๊บพี่
มันอยู่ในป่าข้าวโพดอะ
อยู่ไหนก็ได้ผมหาไปไม่เจอเลย
ร่วงไปหนึ่ง หมาใช่ไหมเอาระเบิดไปแดก เฮ้ยภูมิโดน
ระวังพี่ระวังสไนด์รอพี่ตามเลย
เฮ้ยหลังหลังพี่หลัง
มีคนโดนระเบิดผม
สวย
ก่อแตกสวยแทนสวย
สวย สวยทำดี
ชาร์จเลยพี่เข้าแล้ว มา
เอาได้พี่ตามแล้ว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  แล้วมาแล้ว
มันกำลังยัดเสียงกำลังยัดก่อสามอยู่
พี่ในบ้านเลย
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อยล่วงแล้ว นี่ไงเพื่อนมันอยู่นี่เอาผมล่วงสวยพี่
เต็มเลย
สวยพี่สวย
แจ๋ว
ตีสุดท้ายพี่ตีสุดท้ายแล้ว
วู้โคตรมัน เตรียมของให้พร้อมเตรียมบวก ตีเต็ม
ปลาสโมกนะปลาสโมก
โอเค เดี๋ยวพี่นี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโดน
ข้างล่าง
แทนโดนแล้วโอ้โหโคเคน เอ้ยสวัสดีครับพี่น้องอ๋อมันวางโฟนนี่ว่ะ
อ้าวสวยแทน
ไหน
ลงสวย
เฮ้ยก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
สวย
เรียบร้อยรัว
ชาร์จชาร์จชาร์จ ชาร์จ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 
ได้แล้วโอกาสเรามาแล้ว
สวยวู้
เฮ้ย
โอ้ย
โคตรมันเลย เอาเรื่องว่ะแทน เย็ดจระเข้ โชว์ความเสียวให้จระเข้อีกแล้ว
อาหารจระเข้ถูกสูตรนะพี่
เลย เออ
สภาพ
อาจจะโดนก็ได้นะตาเนี้ยอาจจะเจอหนังเหี้ยตัว
ไม่แน่ เกมที่แล้วบอกมันให้ผม
โอ้ยพี่เต็มเลยแดงถึกเลยอะ หลังเรามีหรือเปล่าเนี่ย
มีไหมเอ่ยโอ
เสียวๆจัง
ไม่มีพี่ไม่มี
้เต็มเอ้ยหนึ่ง
โอ้มีพี่มี
โอ้ตีหนึ่ง
ตี้หนึ่ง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 
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
สู้ๆครับทุกคนใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆ
ตี มึงโดนปิดหลังแล้วน้อง
หายแล้วพี่
บ้านนี้คืน
ผมไป
บ้านนี้กูคลองเว้ยน้องเรียบร้อยภูมิจัดไปหนึ่ง
เรียบร้อยมึงร่วงแล้ว เอามึงจะหนีไปไหน
สวย
จะหนีกันไปไหน ลวงลวงลวง
อย่าหนีนะไอ้หนุ่มเอ้
จะไปไหนจ๊ะ
ย
จะไปไหนจ๊ะไอ้หนุ่ม
แน่
108เลย
แตก
แหมจุ๊ก
เอ้ยอะไรวะเนี่ยประสบการณ์สุดหวาดเสียว โอ้ โห
ไม่เชื่อ
นะ
ไม่น่าเปิดกราฟิกเต็มเลย
ผมไล่ตัวในบ้านอยู่นะเฮ้ย
เออพี่มินกำลังไล่กันอยู่
โอ้ยลูกซองไอ้เหี้ย
โอ้ ย
QQ9 ลูกซองกับ QQ9 พี่
โอเคครับ
สวยพี่
เจอ มาแล้วพี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นไงล่ะ
ไอ้เหี้ยไม่
ลูกซองพี่
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
จะไปนั่นแหละ
ไปโอเคฝันดีทุกคนไว้เจอกัน
โอเคไปกันครับไปกันครับ
โอเคครับ
ครับโอ้ยครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ฝันดีครับ
ครับครับ
ครับผม
ดีครับ
เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชม สนุกกันไหมมีอะไรเพิ่มเติมเชิญที่คอมเมนต์ได้นะครับขออภัยในคำพูดที่ไม่สุภาพด้วยนะครับ ผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ